สวัสดีครับ ต้นที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือ หนามกำจายนะครับ หรือต้นหนามจายนะฮะ เนี่ยลักษณะเอกลักษณ์ก็คือส่วนของลำต้นจะมีหนามยื่นออกมานะฮะลักษณะมีเล็บนะ มีเล็บแหลมอย่างนี้นะครับคล้ายๆเล็บแมวนะครับ คล้ายๆกรงเล็บของแมวนะฮะ เป็นไม้ประเภทเถานะครับ ตัวนี้จะมีรส น่าจะเป็นรสขมเมาเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขมเมาเล็กน้อย ตัวนี้ใช้แก้พวก โลหิตระดูสตรีนะครับ นะฮะ แก้โลหิตระดูสตรี แก้พวกแก้ไข้นะฮะแก้พิษต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้คู่กับ หนามกำจัดนะครับกำจัดก็เป็นไม้เถาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม้เถา นะไม้เถามีหนามแหลมคมนะครับ ส่วนที่ใช้จะใช้ส่วนของรากนะครับ ขุดเอาส่วนของรากมาใช้นะครับ เข้าพวก ยาต้มนะยาต้มผู้หญิงอยู่ไฟไม่ได้นะฮะ นะผู้หญิงที่ไม่ได้อยู่ไฟหรืออยู่ไฟไม่ได้นะฮะจะใช้ตัวนี้นะครับ ขับโลหิตระดูสตรีในเรือนไฟพวกนี้นะครับ นี่นะฮะลักษณะของ ใบนะ ใบจะเป็นใบละเอียดย่อยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีหนามนะตาม ก้านใบอย่างนี้จะมีหนามแหลมคมนะฮะทุกส่วนนะครับนะ นะ บางคนก็เรียกต้นหนามจายนะฮะ นี่คือลักษณะของฝักนะ เนี่ยติดเม็ดแล้วครับ ติดเม็ดติดฝักแล้วนะ เมล็ดก็จะมีแบบนี้นะครับ มีปีกนะฮะ เนี่ยร่วงก็จะปลิวลงไปฮะหมุน นะ สนุกดีนะครับ ก็จะหมุนปลิวลงแบบนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ยาดีอย่างหนึ่งครับ ยาดีอย่างหนึ่ง มาเจออยู่ข้างทางเหมือนเดิมครับ ก็เลยถ่ายมาฝากกันนะครับ กับแฟนๆ Channel หมอยาข้างบ้านนะครับ หนามจายหรือหนามกำจายนะครับ กำจายจะคู่กับกำจัดนะฮะ กำจัดจะใช้แก้พวกพิษงูพิษแมลงป่องนะฮะ พิษ สัตว์มีพิษพวกนี้ เดี๋ยวให้ดูต้นอีกนิดนึงนะ เกิดตามป่าละเมาะตามข้างทางนะครับ เนี่ยฮะหนาม แหลมมากครับ เรียกว่า ถ้าเกิดตามทุ่งนาหรือเกิดตามป่าไร่เนี่ยเราจะฟันทิ้งนะครับ เพราะว่า มันรกมันเป็นเถาพันไม้อื่นนะครับ แล้วก็มีหนามแหลมคมอันตรายนะ แต่ว่าหมอยาก็ชอบ เพราะว่าตัวนี้เอามาเข้ายาได้นะครับ ครับ ถ่ายมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ